กลับมาอีกครั้งกับ Fruit Battlegrounds นะครับวันนี้ก็อยู่ผลปีศาจอีกผลหนึ่งนะครับที่มีคนดู request กันเข้ามานะครับเป็นผลยางยืดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นผลนิกะนั่นแหละนะฮะเป็นผลฮิโตะโมเดลนิกะเป็นระดับตำนานนะครับผมถ้าสงสัยนะว่าทำไมผลยางมันถึงมี 2 อย่างนะครับก็คือมันจะมีผลยางเกียร์4กับผลยางธรรมดานะครับในเกมนี้นั่นเองซึ่งผลยางเกียร์4นะครับจะเขียนว่า TS Rubber นะฮะโอกาส drop นะครับอยู่ที่ 0.10% เอาเป็นว่าในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับฝากทุกคนนะฮะกดไลค์ครบ500ไลค์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วครับรับชมคลิปกันเลย
Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมีRoblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop
เกิดได้ดีมากฮะมาเกิดตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการเดินไปตีบอสเลยนะครับอีกแค่3นาทีนะครับบอสก็จะเกิดละแล้วก็เกียร์4นะครับการใช้ skill แรกได้เนี่ยต้องมีคนอยู่ในระยะด้วยนะฮะเพราะถ้าไม่มีคนในระยะมันจะใช้ skill ไม่ได้นั่นเองซึ่งเหมือนมีคนอยู่ข้างบนนี้เยอะมากเลยผมมีเกียร์4ด้วย นี่นะฮะเกียร์4เวลาร่างเต็มก็จะเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับเราก็ไม่เต็มนะฮะ ไม่ถึงร่างนะบอสไม่ขึ้นมา เดี๋ยวบอกแล้วลงมาแล้วบอสขึ้นปึ๊บ นี่แน่เอ้าผมต่อยคนตาย นี่แน่ โดนแต่คนนะฮะ เอาไอ้นี่แค้นสงสัยแค้นหนัก มีคนแค้นเอาเป็นว่าเราน่าจะทำ damage พอแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมมาฟาร์ม skill ก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือไม่มี skill เล่นยากมากเลย นี่เนี่ย28.7 damage ถือว่าแรงนะ ชึบเรียบร้อยฮะเวล6ละ เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าเล็งได้ไหมสมมติเล็งตัวนู้น โอ้เล็งได้นะครับเลือกได้ว่าจะไปลงที่ใครนะแต่ว่าต้องอยู่ในระยะพอสมควรเลยนะครับ โอ้ แรงนะทำไปเล่นไป29แล้ว damage ตอนนี้เวล7แล้วนะครับ ในที่สุดก็เวล10สักที skill ต่อมานะครับชื่อว่า Jet Gatling นะฮะ อุ้ยโคตรเท่ ต่อยรัวๆเข้าประมาณ70เลยนะครับเฮ้ยเจอคน สวัสดีครับนี่แน่ ลงมา <laughs> ลงมา ต้องอัดรัวๆ skill มาปึ๊บ ต่อยเข้าไปโอเคมาโก้ตายแล้วนะครับเดี๋ยวต้องตอบโต้เราดิไม่ตอบโต้ก็อย่างนี้แหละนะฮะอัดไปเรื่อยๆโอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะฮะรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะเจอกับผลเสือผมกำลังสู้กับเสือโคร่งอยู่นะฮะ โดนเน้นๆเน้นๆ ต้องเน้นหน่อยเน้นที่หน้าไม่โดนมั้งเนี่ยไม่โดนนะฮะนิดนึงนิดนึงจะโดนเล็งก่อนแป๊บ นี่เนี่ย สแปมสแปมผลยามันโกงอย่างนี้นี่เองไปไหนครับพี่ ปึ๊บขึ้นไปต่อยแล้วก็สแปมนี่นะฮะ บอกได้เลยต่อให้เสือแปลงร่างได้เรามีแค่2 skill ก็พอนี่แน่นี่แน่ ปึ๊บ เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เข้ามาเลย อย่าให้มันโดนนะอุ้ยโดนไม่เป็นไรอุ้ยลอยสูงลอยสูงอยู่ในระยะอย่างนี้ สแปมเรียบร้อยฮะอีกตัวหนึ่งขาดอีก10เลเวลนะครับก็จะสามารถใช้ skill ใหม่ได้ละน่าจะไม่มีคนมาป่วนเรามั้งตอนนี้ปึ๊บ ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับให้ skill ครบ3 skill ก่อนนะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ขอเวลน้อยๆเหมือนผมจะเจอคนนะฮะไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ลองไหม ต้องลองนะฮะไม่ลองไม่รู้ มา อุ้ยผลสั่นสะเทือนทรงนี้ไม่เล่นดีกว่า skill น่าจะครบด้วยนะครับดูจากสภาพแล้ว แต่ว่าการที่จะยุ่งเรื่องชาวบ้านมันเป็นงานของเรา อุ้ย นี่ไงนี่ไงไอตัวนี้ไงจำได้สแปมสแปมเอ้ยเอ้ย นี่เนี่ย <laughs> เนี่ยขอบคุณ อุ้ยเหมือนเขาจะตามเราใช่ปะเขาน่าจะยังมองไม่เห็นเราหรือเปล่าเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว แย่ละตายแน่เลยสูงดีนี่ขอบคุณ thank you <laughs> โอเคหนีก่อน อุ้ยมันเห็นเราเปล่าวะ คงไม่เห็นหรอกใช่ปะ ไม่น่าจะเห็นนะฮะ หรือเปล่าวะโอเคมันไม่เห็น มันหาอยู่ข้างบนนั้นนะครับมันคงคิดว่าเรา บักเข้าไปแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ <laughs> รีตัวไม่เคยรู้สึกว่ากลัวเบคอนขนาดนี้มาก่อนแล้วเอาคุณถูกฆ่าโดยบิจิตอะไรนี่เมื่อกี้มันหาย PVP แล้วไม่ใช่เหรอพี่น่าจะหายแล้วแหละนะครับ อ้าวสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยพี่ก็หน้าตาคล้ายๆผมเหมือนกันนี่นะโอเคมาเกิดอยู่ใจกลางเมืองนะฮะโอเคฮะขึ้นมาข้างบนนี้ดีกว่า เจอโจทย์เก่า <laughs> เจอโจทย์เก่ากำลังยืนนิ่งอยู่ เจอโจทย์มันต้องเปิดเจอโจทย์ก็ต้องแก้ฮะ เจอโจทย์แบบนี้อึ๊บเอ้ยทำไมมันมี2ตัว มันมี2 <laughs> มันเสกร่างเพื่อนออกมาได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้วึบนี่เนี่ย สร้างตัวเองออกมาได้ด้วยอยากได้ skill มากเลยถ้าผมมี skill แล้วก็เฮ้ย โอเคตายแน่นอนทรงนี้ผมไม่เห็นแล้วใช่ไหม ผมไม่เห็นแล้วใช่ไหม ผมว่าสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้นะครับไม่ใช่การตบต่อยนะฮะแต่คือการฟาร์ม skill ให้ครบนั่นเองนะฮะเอาแค่ 2-3 skill ก็พอละเพราะตอนนี้แค่2 skill นี่ก็คือเหลือเฟือแล้วนะแต่ถ้ามี skill ที่3เข้ามาช่วยนี่บอกเลยเมื่อกี้ผลได้ตัวนั้นอาจจะตายก็ได้นะครับเพราะ skill มันเยอะกว่าเรานั่นเองผมไปนั่งฟาร์มก่อนดีกว่าวะเฮ้ยผลเสือไอ้นี่ผลเสือผมจำได้ผมเจอโจทย์เก่าเจอโจทย์เอ้ยไม่เสือนี่หว่านี่มันสั่นไอพี่ พี่ <laughs> ครับพี่ พี่ครับพี่ อย่าทำแบบนี้ เอ้ยแย่ละ แย่ละ ทำอะไรไม่ได้เลยอึ๊บ ทำได้อย่างนี้อย่างเดียวอ่ะทำได้แค่นี้แหละ นี่เนี่ย เขากลัวเราก็กลัวฮะจริงๆพี่เขาถ้าเข้ามาจริงๆถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาจริงๆแล้วเราตายได้เลยนะแต่เขาน่าจะกลัวนะฮะ เฮ้ย สวัสดีฮะ อุ้ยโดนดูด ตอนนี้ค่าหัวของเรานะครับเหลือเพียง77เท่านั้นไปนั่งฟาร์ม skill กันดีกว่าเงียบๆหาที่เงียบๆฟาร์ม skill ก่อนตอนนี้บอสจะเกิดแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผมมาซุกนะฮะแล้วก็มารอเวลานะครับอีกแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยบอสก็จะเกิดแล้วนะฮะอีก2นาทีก็เห็นข้างบนนั้นปะ <laughs> ไม่กล้าขึ้นจริงๆนะเว้ยต้องตีกันแน่ๆเลยออกมาด้วยกัน โอ้เขามีเพื่อนว่ะอีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเราแค่เข้าไปทำ damage ให้เยอะที่สุดแล้วก็หนีออกมาโอ้มาอีกหนึ่งคนแล้วไอ้ตัวนี้ผมจำมันได้ไอ้ผลได้นี่ว่ะ แล้วตัวอะไรอีกวะ โอ้โหผลเสือโอ้ my god แล้วผลสั่นมันต้องจำผมได้แน่เลยผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ทำอะไรผมหรอกโอ้บอสเกิดละต้องเล่นคนก่อนเลยนี่หว่า บอสเกิดตรงนู้นนะฮะ แต่ละคนแต่ละคนสุดๆอ่ะ นี่แน่ เออต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปโดนคนหรือว่าโดนบอสไม่รู้ต่อยไปก่อน นี่แน่ อุ้ยสวยสวยสวย อุ้ย สแปมสแปมผมล็อกกันแล้วพี่เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน อย่างนั้นแหละรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงาน ผมใช้ได้แค่ skill 2แน่ๆเลยนะครับผมไม่อยากให้ skill ผมไปโดนใครอ่ะไอ้พวกนี้คิดเจ้าคิดเจ้าแค้นได้ด้วยผมเจอมาละ อะไรวะเนี่ยโอ้ เจ็บนะโอ้โหพี่แกแม่งหวดไม่พักหวดหมดไม่สนลูกใครเลยดีกว่าโอ้ยโอ้ยผลสั่นอ่ะ ขึ้นมาถึงละ นี่เนี่ย ทำ damage ให้เยอะที่สุด ต่อยเข้าไปเวล18แล้วครับ โอ้ อะไรยืดๆยาวๆ แต่ผมชอบผลเสือคนนี้อ่ะผลเสือคนนี้เขาไม่ตีผมเลย แต่คนนี้ใกล้จะตายละขนาดเขาใกล้จะตายเรายังไม่เอาอ่ะคิดดูเลยเป็นคนดีขนาดไหนอะไรอ่ะทำไมเยอะจังเลยมีคนใช้ผลยางโคตรเยอะเลยนะครับประมาณ 3-4 คนเลย เอ้ยอ้าว ผมรู้พี่แกคงไม่ได้ตั้งใจ ใช่ไหมหมัดเดียวตัวสลายเลยข้างบนนู้นนะครับเขาตีกันอยู่เอาเป็นว่าผมน่าจะ damage พอแล้วแหละเพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเรามานั่งฟาร์ม skill ไปด้วยแล้วกันนะฮะนี่แน่ ได้เร็วๆหน่อย มีคนอยู่ที่นี่ด้วย เอา นี่ขนาดเราไม่ได้ไปเปิดเขานะเนี่ย เฮ้ยจริงๆเราเห็นเขาจะตายหลายรอบมากเลยตอนตีฟินิกอะเรายังไม่ฆ่าเขาเลยแล้วเขาเป็นอะไรแค้นขนาดนั้นเลย มานี่ เอ้ยจะหนีไปไหน นี่เนี่ย ไม่ให้ไปไปไหน ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วครับหายจริงฮะ สงสัยน่าจะ bug นะฮะน่าจะ bug เข้าไปในหินเวล19แล้วน่าจะต่อยแรงขึ้นด้วยเราเมื่อกี้30กว่านะครับตัวนี้เท่าไหร่ 30.7 นะครับเกือบ31ค่าหัวกลับมาอยู่ที่113ขาดอีกแค่5เลเวลเท่านั้นนะ โอ้ได้ฟินิกมาได้มาโก้มานะครับอีก 2-3 เลเวลเลยนะครับตอนนี้ขาดอีกแค่2เลเวลเท่านั้นโอเคนั่งฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับขอเวลา อีกไม่นานทำไมช่วงนี้เจอแต่คน โอ้พี่โคตรเจ็บบอกได้เลยว่าเจ็บจริงเจ็บจริงเรียบร้อยเพิ่งได้มาจะเสียอีกแล้วฮะขออนุญาต เลยตัวจริงๆเราต้องฟาร์มอยู่ที่นี่อ่ะถ้าเราไปฟาร์มที่อื่นได้คือเราไปแล้ว <laughs> ผมอยากไปได้รหัสหลักตัวเองมากเลยตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะฟาร์มให้มันครบก่อนครับ แหมเกิดที่เดิมเลย เกิดที่เดิมก็เอาตรงนี้แหละฟาร์มกับคนนี่แหละฮะ นี่เนี่ย ปึ๊บ เอ้ย ต้องลุมฮะต้องลุมมันโอเคสวยเพื่อนมีผลแม่เหล็กมา นี่เนี่ย ตายหนึ่งนะฮะ ผลแม่เหล็กเราไม่ตีแล้วกัน เอา เดินมาเคาะเราทำไม เสียงเคาะโคตรอย่างกระสังกระสีแม่เหล็กอีกละมีแต่คนใช้แม่เหล็ก เราใช้ยางอยู่คนเดียว นี่เนี่ย โขกมันเพื่อนโขกมัน <laughs> โขกหัวมัน มานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ปึ๊บ เปี้ยง เดียวพอ โอเคไม่แรงมาก <laughs> ผมเจอวัยรุ่น FF ว้าววัยรุ่น FF คำราม ตึงมากเลยพี่ตึงมากเลยกางเกงปีกนกเสื้อเบอร์20มากับหนวดคู่ใจและทรงผม taste ดีนี่มันวัยรุ่น FF ของแท้เขาถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะพี่ ถ่ายรูปเลยไปละบายเอาติด PP ติด PP เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ โอ้ยผู้สาวผู้สาวอย่าทำแบบนี้กับผม ไม่โอ้ช็อตโอ้อะไรวะเฮ้ยผลอะไรอะน้ำแข็งก็มา โอ้ thank you thank you ถึงจะไม่ตั้งใจแต่ขอบคุณตามแน่เลยโดนตามด้วยโอ้ย โอ้ยแขนอะไรขนาดนั้นพี่เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหทางนี้มีคนเยอะมากไปทางไหนก็มีแต่คน ขึ้นข้างบน สแปม นี่เนี่ย อึ๊บ โอเครอ skill ครับรอ skill ทำได้แค่รอ skill ไปก่อนตอนนี้ ไม่ไหวไม่ทันไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆ อึ๊บ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเอ้ยทันอยู่ฮ่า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 ลาก่อนลาก่อนครับพี่อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับอีกแค่ประมาณ 25% นะฮะเราก็จะได้ skill ละ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับอีก 20% เท่านั้นต้องใช้ skill 2ประมาณ4รอบนะฮะอุ้ยผมเจอคนไอ้แม่เหล็กตัวนี้ผมจำได้ ตอนแรกเลยนี่หว่า ต้องสู้กับมันนี่แหละ ฟาร์ม skill ฉันจะฟาร์ม skill ใส่นาย นี่แน่ ไม่ให้หนีด้วย มา โอเคได้ skill ใหม่ละ ชื่อว่า Red Hawk นะครับไปไหนแล้ววะ โอ้นี่ไงตัวมัน เอาไปกิน <laughs> อะไรวะ <laughs> ว่าจะรั่วไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อน เจ้าด้วยปะเจ้าด้วยก็มา <laughs> เจ้าด้วยก็เข้ามา มาฮะ นี่เนี่ยโอ้แรงโคตรแรง มาดิ นี่เนี่ย skill ง่อยๆแต่แรงดี ถึงจะไม่ใช่เกียร์ เหมือนกัน <laughs> เกียร์สี่เหมือนกันงั้นก็ bye bye <laughs> ลูฟี่ควรมีแค่คนเดียวได้มา triple kill นะฮะมันจะมีคนอยู่ข้างล่างนี้โอ้ผู้หญิงคนเดิมนี่มันผู้หญิงคนเดิม นี่แน่ สแปมได้เหมือนกันพี่ผมก็สแปมได้เลือดเยอะกว่าเลือดเยอะกว่าแล้วไงนี่ นี่ อึ๊บ โดนโดนโดน เท่จัดเท่จัด mana หมด <laughs> สิ่งเดียวที่ไม่ชอบเลยไม่ใช่เลือดแต่คือ mana มันหมดอะไรเวลานี้วะเนี่ยผมว่าผมตาย mana ผมมันหมดอะผมใช้ skill ไม่ได้เลยเนี่ย โอเคฮะผมใช้ skill ไม่ได้นะครับ mana ผมหมดโดนขัดความเจริญเฉยเลยอันนี้ใครอะโอเคไหนๆก็ไหนๆละมาโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับผลยางเกียร์สีนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบฝากกดไลค์กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม